สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูเรื่อง ความหมายและขอบข่ายของสถิติกันนะคะ ความหมายและขอบข่ายของสถิตินะคะ อ่า ก็จะแบ่งออกเป็นสองความหมายด้วยกันนะคะ ความหมายอันที่หนึ่งก็คือความหมายที่เป็นตัวเลขนะคะ สถิติที่เป็นตัวเลขนะคะ อ่า ความหมายที่สองก็คือสถิติที่เป็นศาสตร์ เรามาดูความหมายแรกกันนะคะ ความหมายแรกเนี่ยมันชัดเจนอยู่ในคำของมันอยู่แล้วนะคะ ก็คือสถิติที่เป็นตัวเลข หมายถึงตัวเลขหรือกลุ่มของตัวเลขนะคะ ที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างนะคะ ก็คือไปเก็บข้อมูลมาแล้วก็เอามาเข้า เอ่อ วิธีทางสถิตินะคะ ก็คือจะได้ตัวเลขออกมาให้เราดู อย่างเช่นสถิติจำนวนผู้ป่วยโควิด สถิติปริมาณน้ำฝนในแต่ละวัน หรือสถิติการใช้งานอินเทอร์เน็ตของคนไทยเป็นต้นนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขที่บ่งบอกปริมาณมากน้อยของสิ่งที่เราต้องการศึกษา ซึ่งตัวเลขเหล่านี้จะได้จากการรวบรวมข้อมูลมาทั้งสิ้นนะคะ รวบรวมข้อมูลมาจากกลุ่มตัวอย่างหรือแหล่งข้อมูลที่เราจะไปเก็บรวบรวมมานะคะ <coughs> ทีนี้ในความหมายที่สองนะคะ ความหมายที่สองเนี่ยคือสถิติที่เป็นศาสตร์ สถิติที่เป็นศาสตร์นะคะ จะเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งนะคะ ที่ว่าด้วยทฤษฎีเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับข้อมูลนะคะ อย่างก็จะมีอยู่สี่ขั้นตอนด้วยกัน ก็คืออันดับแรกเลยนะคะ เก็บรวบรวมข้อมูลมา แล้วก็เอามานำเสนอให้ดูเข้าใจง่าย แล้วก็วิเคราะห์ แล้วก็ตีความหมายของข้อมูลนั้นๆออกมานะคะ อ่ะ ทีนี้เจ้าสถิติที่เป็นศาสตร์เองค่ะ สามารถแบ่งได้สองแขนงนะคะ ก็คือตัวแรกสถิติบรรพรรณนา อันที่สองคือสถิติเชิงอนุมานนะคะ เรามาดูแต่ละความหมายกันนะคะว่ามันคืออะไร สถิติพรรณนาหรือสถิติเชิงพรรณนา หรือบางครั้งนะคะ เราจะเจอคำว่าสถิติเชิงบรรยาย นั่นก็คือตัวเดียวกันนะคะ สถิติเชิงพรรณนาเนี่ยเป็นสถิติที่อธิบายให้เห็นลักษณะของข้อมูลที่เก็บจากกลุ่มตัวอย่างเท่านั้น ก็คือสิ่งที่วัดได้ก็คือใช้อธิบายเฉพาะของกลุ่มตัวอย่างที่เราเก็บมานะคะ เราจะไม่ใช้อ้างอิงไปถึงกลุ่มประชากรนะคะ อธิบายเฉพาะของข้อมูลที่เราเก็บมาเท่านั้นนะคะ อย่างเช่น การหาค่ากลาง และก็การหาค่าการกระจาย ทีนี้มาดูอ่าสถิติเชิงอนุมานบ้าง สถิติเชิงอนุมานเนี่ยเป็นสถิติที่ใช้ศึกษานะคะ กลุ่มตัวอย่างแล้วก็เอาข้อมูลของกลุ่มตัวอย่างน่ะไปอ้างอิงถึงกลุ่มประชากรนะคะ โดยอาศัยหลักทฤษฎีความน่าจะเป็นอย่างเช่นการประมาณค่า การทดสอบสมมติฐานและการพยากรณ์เป็นต้นนะคะ ทีนี้เรามาดูโดยสรุปนะคะ ก็คือสถิติมีสองความหมาย ความหมายที่เป็นตัวเลขกับความหมายที่เป็นศาสตร์นะคะ ความหมายที่เป็นศาสตร์แบ่งออกเป็นสองแขนง ก็คือสถิติเชิงพรรณนา แล้วก็สถิติเชิงอนุมานนะคะอ่ะสถิติเชิงพรรณนามีอะไรบ้าง ก็มีการหาค่ากลาง การหาค่าการกระจาย แล้วสถิติเชิงอนุมานล่ะ อย่างเช่นการประมาณค่า การทดสอบสมมุติฐาน แล้วก็การพยากรณ์อะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาโฟกัสที่สถิติเชิงพรรณนาก่อนในอันดับแรกนะคะอ่ะทีนี้ก่อนที่จะไปอธิบายเพิ่มเติมเรามาดูค่าตัวอย่างค่าสถิติก่อนนะคะ สถิติที่เป็นการหาค่ากลางมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นสถิติพรรณนาตัวหนึ่งนะคะ อย่างเช่นค่าเฉลี่ย ค่าฐานนิยม ค่ามัธยฐานนะคะ สถิติที่เป็นการวัดค่าการกระจายมีอะไรบ้าง อย่างเช่น ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ค่าพิสัย ค่าความแปรปรวนเป็นต้นนะคะ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการหาค่าต่างๆ เนี้ยว่ามันหากันยังไงนะคะอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะไปหาค่าต่างๆนะคะ เราจะมาดูคำหรือคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องก่อนนะคะ ว่าก่อนที่เราจะไปทำเนี่ย เราจะต้องมีความรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยคำว่าข้อมูลทางสถิตินะคะคำว่าข้อมูลทางสถิตินะคะ มันหมายถึงข้อเท็จจริงต่างๆ ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปแบบของตัวเลขหรือข้อความก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น คะแนนสอบจำนวนนักศึกษา น้ำหนักส่วนสูง อันนี้คือเป็นตัวเลข ถ้าเกิดเป็นตัวอักษรหรือข้อความ อย่างเช่น สถานภาพสมรส จะมีโสด สมรสหย่าร้าง กรุ๊ปเลือด เอ บี ซี นะคะ เออ A A B O ขออภัยนะคะ ไม่มีกรุ๊ป C นะคะ อาชีพเกษตรกร ข้าราชการ อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือข้อมูล ทีนี้แหล่งของข้อมูลมาจากแหล่งไหนบ้างล่ะ แหล่งของข้อมูลนะคะ มาจากสองแหล่งด้วยกัน ก็คือแหล่งแรกคือแหล่งแหล่งปฐมภูมิ แล้วก็แหล่งที่สองคือแหล่งทุติยภูมิ แหล่งปฐมภูมิคืออะไร แหล่งของแหล่งปฐมภูมิก็คือเป็นแหล่งที่ได้มาจากข้อมูลจากแหล่งกำเนิดข้อมูลโดยตรงนะคะได้โดยมาอาจจะไปสัมภาษณ์ก็ได้ สังเกตก็ได้นะคะ ข้อมูลที่เรารวบรวมมาจากแหล่งนี้เราก็จะเรียกว่าข้อมูลปฐมภูมินะคะอ่าอีกแหล่งหนึ่งอ่ะคือแหล่งทุติยภูมิ อันนี้คือเป็นแหล่งกำเนิดของข้อมูลที่ไม่ได้เกิดจากแหล่งข้อมูลโดยตรง แต่มาจากการเก็บรวบรวมของคนอื่นที่เขารวบรวมไว้ให้เราแล้ว ซึ่งอาจจะเขียนในรูปแบบของหนังสือ หรือรายงานประจำปีของหน่วยงานราชการต่างๆ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ข้อมูลที่รวบรวมมาแล้วก็จะเรียกชื่อให้มันสอดคล้องกับแหล่ง ก็คือข้อมูลทุติยภูมิ อ่ะทีนี้มาดูประเภทของข้อมูลกันบ้างนะคะศัพท์ตัวที่สามแล้วเนาะ ข้อมูลประเภทของข้อมูลเนี่ยโดยโดยทั่วๆไปนะคะ เราจะแบ่งได้เป็นข้อมูลเชิงปริมาณกับเชิงคุณภาพนะคะ อ่ะอันนี้เสริมก็จะมีข้อมูลอีกแบบหนึ่งที่ขึ้นอยู่กับกาลเวลาด้วย แล้วก็ข้อมูลอีกแบบหนึ่งที่ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิศาสตร์ด้วย มาดูทีละตัวนะคะ ข้อมูลเชิงปริมาณก็คือข้อมูลที่มันวัดค่าได้แหละ เป็นตัวเลขบอกได้ว่ามันมากหรือน้อยนะคะ อย่างเช่น คะแนนสอบรายรับรายจ่าย แต่ถ้าเกิดข้อมูลเชิงคุณภาพ อันเนี้ยเราจะบอกเป็นความมากน้อยไม่ได้ เราจะบอกได้ว่ามันเป็นแบบไหน มีลักษณะเป็นยังไง อย่างเช่น เพศเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย สถานภาพสมรสแต่งงานหรือหย่าอะไรอย่างนี้ หรือระดับการศึกษาอยู่ปริญญาตรี ปริญญาโท หรือปริญญาเอกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้คือข้อมูลเชิงคุณภาพ ข้อมูลตามกาลเวลาล่ะ อันนี้จะคล้ายๆกันกับข้อมูลเชิงปริมาณ ก็คือข้อมูลตัวเลขเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลา อย่างเช่น หน้าฝนก็จะมีปริมาณฝนเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดข้อมูลตามสภาพภูมิศาสตร์นะคะ อันนี้ข้อมูลก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะทางภูมิศาสตร์ อย่างเช่น ปริมาณการปลูกข้าว ที่จำแนกตามภูมิภาคต่างๆ เป็นต้นนะคะ อ่ะทีนี้มาถึงเรื่องเรื่องหนึ่งที่เราควรจะรู้ก็คือข้อมูลกับระดับการวัด ระดับการวัดในทางสถิตินะคะ เขาจะแบ่งออกเป็นสี่ระดับ ก็คือระดับนามบัญญัติหรือ nominal scale เรียงลำดับหรือ ordinal scale แล้วก็อันตรภาคหรือช่วงหรือ interval scale แล้วก็ ratio นะคะ ทีนี้สองอันดับแรกนะคะ นามบัญญัติหรือ nominal กับ ordinal เนี่ย จะจัดอยู่ในข้อมูลเชิงคุณภาพ ซึ่งพวกนี้วัดค่าไม่ได้นะคะ แล้วก็สองอันดับหลัง ช่วงกับอัตราส่วนจะเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลข เรามาดูทีละตัวนะคะ นามบัญญัติก็คือ อันเนี้ยเป็นมาตราที่ง่ายที่สุด วัดโดยการแบ่งข้อมูลเป็นกลุ่มนะคะ อย่างเช่น เพศ พวกนี้จะแยกลักษณะของสิ่งที่เหมือนกันไว้ด้วยกัน แต่บอกไม่ได้ว่ามากน้อยต่างกันนะคะ เพศหรือที่อยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกอันนึงนะคะลำดับต่อไปก็คือ มาตราแบบเรียงลำดับหรือ ordinal อันเนี้ยนอกจากแบ่งกลุ่มได้แล้วนะคะ เรายังเรียงลำดับได้ว่าอะไรมาก่อนหลังเราแต่เราจะบอกไม่ได้ว่าอะไรมากกว่าอะไรนะคะ แค่เรียงลำดับได้เท่านั้น อย่างเช่น ระดับการศึกษาแน่นอนปริญญาตรีต้องมาก่อนโทต้องมาก่อนเอกนะคะ อ่าอีกอันนึงนะคะ อันที่สามคือแบบช่วงหรืออันตรภาค นะคะ หรือ interval scale อันนี้ค่ะจะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณละ บอกได้ว่าอะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าศูนย์ที่เกิดขึ้น จากมาตรานี้จะเป็นศูนย์เทียม คือศูนย์ที่ไม่ใช่ศูนย์จริงๆ อย่างเช่นอุณหภูมิศูนย์องศา ก็คือณ status นั้นหรือสถานะนั้นเรากำหนดให้มันเป็นศูนย์องศา ซึ่งมันไม่ใช่หมายความว่ามันไม่ได้มีอุณหภูมิเลยนะคะ อ่ะอันสุดท้ายนี่สมบูรณ์แบบที่สุดคืออัตราส่วน ratio นะคะ อันนี้คือเป็นตัวเลขเชิงปริมาณวัดค่าได้ ศูนย์ก็คือศูนย์จริง ถ้าไม่มีก็คือไม่มีจริงๆนะคะ เช่นอายุรายได้เป็นต้นนะคะ อ่ะทีนี้ค่ะคำศัพท์อีกต่อไปก็คือคำว่าประชากรและกลุ่มตัวอย่างคำว่าประชากรและกลุ่มตัวอย่างเนี่ยให้มองภาพตรงนี้นะคะ ประชากรคือทุกหน่วยที่เราต้องการศึกษา แต่ด้วยว่าเราจะศึกษาข้อมูลจากทุกหน่วยเนี่ย มันเป็นการเสียเวลาแล้วก็เปลืองค่าใช้จ่าย เราก็เลยต้องหยิบยกแค่บางส่วนก็คือกลุ่มเลือกกลุ่มตัวอย่างออกมานะคะ อันนี้จะเป็นคำที่นิยมในทางสถิติเลยนะคะอ่ะแล้วจะจะตามมาด้วยค่าพารามิเตอร์กับค่าสถิตินะคะ ก็คือตัวเลขที่เราคำนวณจากประชากรเนี่ย เราจะเรียกมันว่าค่าพารามิเตอร์ ส่วนตัวเลขที่คำนวณได้จากกลุ่มตัวอย่างเนี่ย เขาจะเรียกมันว่าค่าสถิตินะคะอ่ะซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์ประจำอย่างเช่นค่าเฉลี่ย ค่าพารามิเตอร์ก็คือมิวค่าเฉลี่ยก็คือ x bar เป็นต้นนะคะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสัญลักษณ์ของพารามิเตอร์ก็คือซิกมาถ้าเป็นค่าสถิติก็คือ S หรือ เอส ดี อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งสัญลักษณ์พวกนี้เราจะไปเจอในสูตรทางสถิติในข่าวต่อไปเรื่อยๆนะคะอ่ะทีนี้เพื่อที่จะให้เข้าใจนะคะ สมมุติมีตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งอ่ะตัวอย่างบอกว่าโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งมีนักเรียนม หก ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบคน ในจำนวนนี้มีจุดๆๆๆๆอยู่ด้วยทำข้อสอบสามสิบข้อก็คือคะแนนสามสิบคะแนนเนี่ยแหละ ผลปรากฏว่าคะแนนเฉลี่ยของนักเรียนทั้งหมดคือสิบแปดแต่ถ้าเกิดว่าคิดเฉพาะของนักเรียนชั้นม หกทับหนึ่งซึ่งมีอยู่สี่สิบห้าคน คะแนนเฉลี่ยจะคือยี่สิบสามคะแนนนะคะ จากแบบฝึกหัดอันนี้เราจะสรุปเราจะสรุปได้ว่าค่าประชากรก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเพราะว่านักเรียนชั้นม หก ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบค่ากลุ่มตัวอย่างหรือตัวอย่างก็คือนักเรียนชั้นม หกทับหนึ่ง สี่สิบห้านะคะ ค่าพารามิเตอร์ก็คือคะแนนเฉลี่ยของนักเรียนทั้งหมดก็คือสิบแปดส่วนค่าสถิติก็คือคะแนนเฉลี่ยของนักเรียนเฉพาะสี่สิบห้าคนเนี่ยหรือม หกทับหนึ่งก็คือยี่สิบสามนะคะ อันนี้คือเพื่อที่จะให้ทุกคนเข้าใจคำว่าประชากร